โอ้ยดูค่ะโอ้ยออนพ่อจ๋าหนูอยากวิ่งเล่นหนูไม่อยากกลับบ้าน พ่อจ๋าหนูไม่อยากกลับหนูไม่อยากกลับค่ะโอ้พ่อจ๋าเป็นอะไรหรือเปล่าคะถามพ่อจ๋าสิถามออกเสียงยังไง อุ้ยเขาเป็นอะไรกันน่ะโอ้ก่อนก่อน อุ้ยเขาเป็นอะไรอู้นั่งถามพ่อจ๋าเลยนะจับเขาคุยกันเลยพ่อจ๋าเป็นอะไรคะโอ้ยพับเพียบด้วยโอ้ยแล้วดูพุงค่ะแม่โอ้ สวัสดีค่ะ โอ้ยวันนี้อาบน้ำตั้งแต่ ก่อนหัวค่ำเลยค่ะแม่ติดโบสวยด้วยนะคะพ่อจ๋าดึงโบให้โบสวยๆหน่อยใส่โบยังไงเอาโบไว้บนหู เดี๋ยวหนุ่มๆเขาไม่เห็นความสวยนะคะของเราเนาะ มาทางนี้ก่อนลูกมาทางนี้ก่อนให้พี่ตู่เขาไปกันก่อนพอดี เจ้าถิ่นเขาอยู่หน้าบ้านกันเยอะเหลือเกินนะคะแม่จะพาน้องตาแป๋วเดินออกกำลังกายหน่อยก็แหมมากันซะเยอะเลยนะ <laughs> ว้าว <laughs> เดี๋ยวนี้ยกขาเป็นก็ยกขาตลอดเลยนะคะ ไม่ต้องยกดอกลูกน้องนางจะหนักตรงพุงๆนะ น้องนางจะหนักตรงพุงๆอาบน้ำแล้วก็สบายตัวสบายใจค่ะแม่พาเขาออกเดินเที่ยวนะคะ อาหญ้าตรงนี้เขาเรียกว่าหญ้าอะไรเนี่ยหญ้าอะไรเนาะทำไมลูกชอบกินจังหญ้าอะไรตาอ้วน กินนี่สีม่วง อ๋อ อันนี้เรา ปลูกเองนะคะแม่ย่าทวดเขาปลูกไว้นะคะไม่มีสารเคมีไม่มีใส่ยาไม่มีใส่อะไรนะคะ ปะลูกปะ ไปเที่ยวดีกว่าลมมาอีกแล้วค่ะปุ้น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 ดูเวลาวิ่งค่ะตุ้ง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 โอ้โห พ่อจ๋า เป็นอะไรหรือเปล่าคะถามพ่อจ๋าสิ ถามออกเสียงยังไง อุ้ยเขาเป็นอะไรกันน่ะโอ้ก่อนก่อน อุ้ยเขาเป็นอะไรอูนั่งถามพ่อจ๋าเลยนะจับเข่าคุยกันเลยพ่อจ๋าเป็นอะไรคะ โอ้ยพับเพียบด้วยโอ้ยแล้วดูพุงค่ะแม่โอ้ถามพ่อจ๋าแล้ว โอ้ยหนอ <laughs> เป็นห่วงแรงนะคะเป็นห่วงแรง พ่อจ๋านี่ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่แต่ห่วงของในย่ามมากกว่านะคะ วันนี้เป็นสับปะรดหั่นเป็นชิ้นๆค่ะแม่ มันหวานฉ่ำเหลือเกิน โอ้โห สรุปอาบน้ำมาก็นะคะ <laughs> จังแมนเนาะ กินไหมกินอีกไหม สับปะรดนี่หั่นเป็นชิ้นแบบสำเร็จเลยนะคะแม่ เอ้ากินไม้อะไรตาอ้วน อ๋อต้นไม้ เขากินเป็นนะคะแม่แต่ถ้าไหนที่เขาไม่กินเขาก็ไม่กินเลยนะคะ อันไหนที่เขาแบบว่าเขากินไม่เป็นนะคะเขาก็ไม่กินนะคะอะไรลูก อ๋อตกทำตก <laughs> รีบแรงรีบแรง ไปเลยบูนบูน <laughs> วิ่งแรงไม่ได้ทางนั้นนะถนนมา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  <laughs> ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อ๋อที่ถูของเขาเอ้ยระวังโบนะพ่อจ๋า เออแต่ให้ถูตัวก่อนแต่ระวังโบขาด เออ
ล่ามา
อ่ะถูตัวก่อน <laughs> โอ้ย
เร็วเร็ว เร็ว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 
ไปเลยไปเลยพ่อจ๋ารอด้วยค่ะพ่อจ๋ารอด้วย <laughs> เบรกเบรกเบรกอู้หนูขอค่ะอู้ ไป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  ไปเดินไปข้างหน้าสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน ฮะ อ๋อพี่ตูบอยู่ตรงนั้นเยอะโอ้ ว่าอยู่เมื่อกี้ก่อนออกมาเสียงพี่ตูบมาแรง
โอ้ย
ไป ไป <laughs> ดึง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  <laughs> ไปอ้อมข้างหน้าร้านพิซซ่าหน่อยก็ได้พ่อจ๋า เออ หน้าร้านพิซซ่าคุณยายซะหน่อย เออ ไปกันเลย เดินเล่นกันจักหน่อยค่ะ วันละนิดวันละหน่อยช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลนะคะ รถจะเยอะนะคะแม่ๆยังไม่กล้าพาเขาไปไหนแรง <laughs> เพราะว่า แบบว่า ทั้งรถทั้งคนเนาะเป็นช่วงเทศกาลนะคะ แต่ก็พาเขามาเห็นมาดูมาอะไรบ้างค่ะให้เขาคุ้นชินไปในตัวด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเราไม่พาเขาออกเลยแล้วก็พาเขาออกบ้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะเป็นช่วงที่เขา เพิ่งจะเสร็จแสดงหรือว่าอะไร เออก็เลย รถยังไม่ออกแต่ถ้าว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห เต็มจัดชัดจริง <laughs> ไปตรงนี้ไหมที่เขาเคยเล่นเนี่ย อ๋อเดี๋ยวให้รถไปก่อนให้รถไปก่อนเออให้รถไปก่อน อากาศดีนะคะวันนี้แม่
โอ้ย
<laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นวันนี้อากาศดีไม่มีฝนค่ะ
แต่แก้วขึ้นไปแก้วเดียว
อ๋อมีแก้วเหรอเออ
กลับบ้าน
ไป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  <laughs> พิซซ่าคุณย่า คุณย่าไม่มีแล้วลูก คุณย่าทำหมดแล้ว โอ้ยไปเลยไปเลยไปเลยไปแล้ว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 พ่อจ๋าไปแล้วรอด้วยรอด้วยรอด้วย แล้ววิ่งตุงๆมากเลยนะคะแม่ ขอโทษทีนะคะน้องนิกวิ่งตามไม่ทันแล้วนะคะ ตอนนี้คือตามลูกไม่ทันแล้ว พอดีทางนั้นรถเขาจะออกเยอะค่ะก็เลยคือทางบ้านเราเนี่ยมันเป็นประตูฝั่งขาออกเนาะ รถเขาจะออกเยอะก็เลยอ่ะให้รถเขาไปกันก่อนนะคะ เฮ้ยเขากินต้นนี้แต่อ้วน ต้นอะไรอ่ะทำไมเขากินเปลือกเขาเอาขนายเขา ไอ้นี่เอานะคะแม่ถูเอาเปลือก ต้นอะไรเนาะนี่ดูค่ะ เขาเรียกต้นอะไรแต่อ้วน ต้นเหมยต้นโมกบอก <laughs> หักต้นไม้เขานะลูก <laughs> โอ้วิ่งมากินเลยค่ะแม่แม่ เขากินหรือว่าเขาคันไอ้ขนายเขา อ๋อ เขี่ยกินเดี๋ยวน้องนิกพาไปดูนะคะว่าเป็นยังไง โอ้โหลูก <laughs> มันแสบเนาะเออให้ครับอันนี้ก่อน อ่ะเห็นเลยค่ะ โอ้ เอาลูกอ่ะ โอ้
เดี๋ยวบอย
ใช่พอกลับบ้านแล้วบอก <laughs> โอ้ ไปแล้วไปแล้วไปดีกว่าไปดีกว่า <laughs> โอ้ย โอ้โห ทำอย่างนี้ช้างจะไม่เครียดนะคะแม่แม่พาเขาออกเดินบ้างเล่นบ้างวิ่งบ้างนะคะ ให้เขาฟรีสไตล์แต่ว่าด้วยความที่บ้านเราเนี่ยคือติดถนนแล้วก็อยู่ในชุมชนนะคะก็วิ่งไปอะไรไกลเตลิดไม่ได้นะคะ ถูก่อน <laughs> หาทางออกจะได้
ไม่เอาละไม่เอา
ระวังระวังพี่ตูบนะระวังพี่ตูบ กลัวกลัวพี่ตูบเอ๊ะครับถูกใจต้นนี้จังเลยนี่ เราต้องหาต้นนี้มาปลูกไว้ซะละนี่นะคะน้องนิกจะให้ดูว่าเขาทำยังไง เขาเอาขนายน้อยๆเขาอะค่ะแม่แม่ดูค่ะแล้วก็กินเปลือกนะคะนี่ <laughs> ว้ายหมูอ้วนกลับบ้าน <laughs> โอ้ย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  นี่ก็เป็นบรรยากาศทางหน้าบ้านนะคะให้เขาวิ่งเล่น ออกกำลังกายนะคะแม่แม่เดินเล่น เขาทำกิจกรรมมายืนฟังเสียงรถบ้างฟังเสียงคนบ้างนะคะอะตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้ง <laughs>
ไปก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ละค่ะ หมดเทศกาลแล้วเนาะพาไปเดินเล่นข้างในศูนย์โภชศึกษาเหมือนเดิมนะคะ โอ้โห <laughs> โอ้ย บทจะน่ารักก็น่ารักน่ารักนะคะแม่แม่ โอ้โห <laughs> อยากเล่นกลค่ะแม่แม่เขาอยากวิ่งเล่นนะคะ เขาอยากวิ่งเล่นโอ้ โอ้ยดูค่ะโอ้ยออนพ่อจ๋าหนูอยากวิ่งเล่นหนูไม่อยากกลับบ้าน พ่อจ๋าหนูไม่อยากกลับหนูไม่อยากกลับค่ะ <laughs> โอ้ยมาลูกมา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  ว้ายว้าย เริ่มเตะของแล้วเริ่มเตะของแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้วพ่อจ๋าพ่อจ๋ารอด้วย <laughs> ความเจ้าหมูอ้วนนะคะตุ่มปุ๊กอยู่ค่ะแม่แม่ เติมพลังก่อนค่ะ ทำไมรุนแรงแท้ล่ะลูกฮะ กินหญ้ายายทวดนี่ทำไมรุนแรงแท้ กินก่อนกินก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆวัยรุ่นทำไมใจร้อนจังเลย อยากเล่นอยากเล่นพ่อจ๋าอยากเล่น <laughs> ขึ้นเตียงไม่ได้นะจ๊ะขึ้นเตียงเตียงหักเลยนะ ดูค่ะ หุ่นแน่นดึบเลยนะคะ แม่แม่ อย่างนี้ภาษาควานช้างเขาจะเรียกว่าหุ่นเต็มนะคะเต็มจะเต็มแบบตรง เขาเรียกยังไงนะตะอ้วนบ้านท้ายบอก
นั่งลงก่อนนั่งลง
เต็มหมดเลยนะคะโอ้ อุ้ยนั่งลงโอ้ อ่อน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  ให้แต่รู้ว่าในย่ามมีของกินนะคะพ่อจ๋าไม่ต้องสั่งไม่ต้องบอกค่ะ เขาอ่อนอัตโนมัตินะคะแม่แม่ วันนี้ก็ได้รีแลกซ์กันด้วย แต่ว่ากับพี่หางนี่ทะเลาะกันทุกวันนะคะเป็นเรื่องปกติ ชกกันทุกวัน เอ้ย โมโห โมโหจริงๆโมโหจริงๆ เฮ้ยพี่หางเนี่ยไม่ได้ดั่งใจเลย นะคะเขาจะ <laughs> น้องไม่ได้มีเหาตรงหางนะคะแต่ว่าเขาจะ แบบว่าเป็นเด็กที่ชอบถอนขนหางด้วยความที่เห็นแม่ทำมาก่อนก็ทำตามแม่นะคะ เอ้ยเนาะกระโดดอยากไปอยากไป <laughs> ไอ้บูอ้วนเอ้ย น้องช้างเนี่ยถ้าเราดูแลเอาใจใส่เขาพาเขาออกเดินเที่ยวเล่นออกกำลังกายเล่นกับเขาทุกวันอย่างนี้เนี่ยโอ้ยไม่มีว่า อารมณ์จะไม่ดีนะคะแม่แม่แล้วเขาจะรักเราติดเราด้วยนะคะ ไปแล้วพาจูงมือกันไปไหน <laughs> จูงมือกันไปไหนจูงมือพ่อจ๋าไปไหนเอากินหญ้าตรงนี้บอกดีกว่า <laughs> ไปเดินทางโน้นทางนี้กลัวมีเศษแก้วหน่อยนึงนะคะยังไม่ได้เก็บทางนี้ มาขอบคุณค่าแม่แม่ด้วยนะแม่แม่ช่วยดูคลิปหนูฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ <laughs> เขาอ่อนเขาอ่อนอีกแล้ว <laughs> โอ้ยโอเคค่ะลูกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องมินนี่ด้วยนะคะเดี๋ยวพาเขาไปเดินเล่นต่อก่อนค่ะแม่แม่สวัสดีค่ะขอบคุณครับ